สวัสดีค่ะ เราได้รับข่าวดีแล้วนะคะ เจ้ายอดอัศวินจะได้กลับบ้านแล้ว ไม่รู้ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวให้ตีเล็กสตาร์ทดู ติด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  ตอนนี้เราก็จะเอาเจ้ายอดอัศวินออกไปแล้วนะคะ หลังจากอยู่นี่1 สัปดาห์เต็มนะคะ เหลือเรื่องเอกสารเราต้องไปเสียที่ศาลเองนะคะ รอจดหมายไปที่บ้านนะคะ ตอนนี้เราได้รถกลับบ้านแล้วดีใจมากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่า จะได้ไวขนาดนี้นะคะ เพราะว่าตามที่วุ้นไปดูประวัติหลายๆคนมาเป็นเดือนนะคะ แต่ก็ถือว่าผู้กำกับแล้วก็ผู้หมวดก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วเจ้ายอดอัศวิน เดี๋ยววุ้นจะเดินไปที่รถนะ วุ้นจะเดินไปที่รถเพราะว่ารถกระบะอยู่นู่น ให้ตีออกไปฝั่งนี้ เราจะเอารถไปจอดไว้ที่ปั๊มน้ำมันก่อนนะคะ แล้วให้ตีเดินกลับมาที่รถกระบะนะคะ โอ้ย 7 วันเต็มๆ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รอตีเดินกลับมานะคะ จะเอารถไปจอดที่ปั๊ม ต้องไปหาคนมาขับค่ะ ต้องไปหาคนมาขับก่อน ปั๊มพีทีก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สรุปแล้วก็ วันนี้เราก็ได้รถกลับบ้านแล้วนะคะ ส่วนเรื่องคดีความยังไงเราก็มาเดินเรื่องกันต่อนะคะ แต่เราขอเอารถออกไปก่อนไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ